ทำไม Superman ถึงขึ้นแท่นตัวโกงประจำ meta แถมยังมีโอกาสชนะมากกว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้มีฮีโร่หลายตัวที่ถูกปรับสมดุลไปตามแต่ละ patch ไม่ว่าจะเป็นการ buff ให้เก่งขึ้น หรือ nerf ให้อ่อนลง ทว่าท่ามกลางมรสุมแห่งการปรับสมดุล มีฮีโร่อยู่ตัวหนึ่งที่ได้รับ buff มาตั้งแต่ patch ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม และไม่ถูกแตะต้องอีกเลย ฮีโร่ตัวนั้นก็คือ Superman นั่นเอง นอกจากนี้สถิติต่างๆของ Superman ในการแข่งขัน RoV Pro League สองพันยี่สิบเอ็ด Winter ก็ออกมาสวยหรูจนน่าตกใจ ด้วยสถิติถูกหยิบมาเล่น สิบสอง ครั้ง ถูกแบน สี่สิบ ครั้ง รวมเป็น ห้าสิบสอง ครั้งจากทั้งหมด ห้าสิบสี่ เกมที่แข่งขันไป แถมยังมีอัตราชนะสูงถึง แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เราสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่า Superman เป็นตัวที่ถ้าไม่เล่นก็ต้องโดนแบนทิ้งอย่างแน่นอน ใน patch ดังกล่าว Superman ถูกปรับให้ damage ของ skill หนึ่งเพิ่มขึ้น จากเดิมที่ damage ของ skill นี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อเลเวล บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี ถูกปรับไปเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อเลเวล บวกด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี และถึงแม้ว่าจะได้รับ buff มา แต่การ buff แค่ครั้งเดียว มันไม่เพียงพอที่จะทำให้ Superman ได้ขึ้นตำแหน่งฮีโร่สุดแกร่งประจำ meta อย่างแน่นอน มันมีอีกหลายปัจจัยที่ช่วยส่งเสริมให้บุรุษเหล็กคนนี้ขึ้นแท่นเป็นฮีโร่ยอดนิยม ปัจจัยพวกนั้นจะมีอะไรบ้าง เราจะหาคำตอบไปพร้อมกัน อันดับแรกเรามาทำความรู้จัก skill ต่างๆของ Superman กันก่อน เริ่มด้วย skill passive Flight Form skill ที่สำคัญที่สุดและเป็นจุดขายเลยก็ว่าได้ skill นี้จะช่วยทำให้ Superman เดินได้เร็วขึ้น และเมื่อเก็บสะสมชาร์จครบ สี่ วินาที Superman จะเข้าสู่สถานะบิน เปลี่ยนการโจมตีปกติและ skill อื่นๆ ไปเป็นการผลักศัตรู หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า ไถ นอกจากนี้เมื่อเข้าสู่สถานะบินแล้ว จะได้รับโบนัส damage สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของศัตรู เมื่อทำการโจมตี หรือใช้ skill โดนศัตรู skill ที่ หนึ่ง Kryptonian Strength skill นี้หากอยู่ในสถานะเดินทั่วไปจะเป็นการพ่นลมหายใจน้ำแข็งทำ damage พร้อมกับ slow ศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าอยู่ในสถานะบิน skill นี้จะเปลี่ยนไปเป็นผลักศัตรูพร้อมกับยิงลำแสงเลเซอร์ออกมาแทน และหากอยู่ในสถานะบินเมื่อใช้ skill จะได้รับโบนัส damage จาก passive อีกด้วย skill ที่ สอง The Man of Steel skill นี้มีผลในการลบล้างสถานะที่โดนตัว Superman แถมยังทำให้เขาวิ่งไวขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill นี้เป็น skill เดียวที่ใช้งานตอนบิน และไม่ได้โบนัส damage จาก passive Ultimate Skill Domination อีกหนึ่ง skill สำคัญของ Superman ที่จะช่วยเพิ่มความเร็วในการชาร์จของ skill passive จากที่ต้องใช้เวลา สี่ วินาทีในการเข้าสู่สถานะบิน จะเหลือเพียง สอง วินาทีเท่านั้น หากใช้ skill Domination ในสถานะบิน Superman จะไถศัตรูกลับมาเช่นเดียวกับ passive และยังบวกโบนัส damage สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี เช่นเดียวกับ skill หนึ่ง จะเห็นได้ว่า skill ทั้งหมดของ Superman นั้นไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อดวลในเลนเหมือน fighter ตัวอื่นๆ อย่างโอเมนหรือฟลอเรนติโน แต่จะเน้นไปที่การเคลียร์ creep สร้างความปั่นป่วนใน fight และการเดินช่วยเพื่อนเสียมากกว่า ซึ่งนั่นประจวบเหมาะกับ patch ในวันที่ ห้า กรกฎาคม ที่มีการปรับเกราะป้องกันของป้อมให้เท่ากันทุกเลน จากแต่เดิมที่ป้อมใน Abyssal Dragon Lane จะไม่มีเกราะป้องกันในช่วง ห้า นาทีแรกเหมือนป้อมในเลนอื่นๆ บวกกับใน patch วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม มีการปรับ Abyssal Dragon ที่จะให้โกลดลงเมื่อสังหารได้จาก หนึ่งร้อยสี่สิบ เหลือเพียง หนึ่งร้อย แถมยังมี patch ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ที่ปรับ เอ็กซ์ พี และโกของ creep ป่าให้ลดลง นั่นจึงทำให้ตำแหน่ง jungle เดินเกมได้ช้าลง และสร้างผลกระทบกับเกมยากมากขึ้น ด้วยการปรับของ patch ทั้งหมดนี้ทำให้การเดินเกมเปลี่ยนไป จากแต่ก่อนที่ทั้งสองทีมมักจะไปรวมตัวกันใน Abyssal Dragon Lane ไม่ว่าจะเพื่อสังหาร Abyssal Dragon เพื่อให้ได้โกทั้งทีม เก็บความได้เปรียบจากไอเทม หรือจะรวมตัวกันทำลายป้อมที่ไม่มีเกราะทำให้ได้พื้นที่เล่นเพิ่มมากขึ้น แต่การเดินเกมใน patch ปัจจุบันนี้จะเน้นไปที่การรวมตัว เดินไปตามแม่น้ำเพื่อหาข้อมูล หรือบุกป่าฝ่ายตรงข้าม เพื่อปั่นป่วนตำแหน่ง jungle แทนในช่วงต้นเกม และแน่นอนว่าเมื่อการเดินเกมเปลี่ยนไปฮีโร่ที่คนมักจะเลือกเล่นก็เปลี่ยนไปด้วย จะเห็นได้จากสถิติของการแข่งขัน RoV Pro League สองพันยี่สิบเอ็ด Winter ฮีโร่ในตำแหน่ง Dark Slayer Lane ที่ติด สาม อันดับแรกของสถิติถูกเลือก หรือถูกแบนคือ Superman ห้าสิบสอง ครั้ง Roxy สี่สิบเจ็ด ครั้ง และ Riktor สี่สิบห้า ครั้ง ฮีโร่พวกนี้เป็นตัวที่ดวลในเลนไม่ค่อยเก่ง แต่จะมีดีที่การเคลียร์ creep ไวและเดินเติม fight ให้เพื่อนได้อย่างรวดเร็ว และด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้จึงทำให้ Superman เป็นตัวที่มักถูกเลือกมาเล่นเป็นอันดับแรกๆของการแข่งขันอยู่เสมอ จะว่าไปแล้วเพื่อนๆก็ลองหยิบมาเล่นดูสิครับ รับรองว่าฝั่งตรงข้ามต้องปวดหัวอย่างแน่นอน